การ์ตูน Lovely Sakura ตอนคุณหนูอาภัพรักกับนายจอมป่วนเทพกำมะลอ เรื่องนี้เป็นแบบตอนเดียวจบสำหรับใครที่รอดูดั่งตะวันรอดวงจันทร์ตอนจบนะคะ พรุ่งนี้ได้รับชมกันค่ะ
นักเรียนทุกคนครับ วันนี้ชั้นเรียนของเรามีนักเรียนย้ายเข้ามาใหม่ เอาละเธอแนะนำตัวกับเพื่อนๆสิ สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน ผมชื่อว่าคิมหันเพิ่งย้ายมาจากโรงเรียนจังหวัดใกล้ๆนี่เองครับ ยังไงผมก็ต้องขอฝากตัวกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ
อุ๊ยแกดูสินักเรียนใหม่ก็งานดีใช้ได้นะเนี่ย นั่นสินั่นสิ
โถ่เอ้ยไม่เห็นจะเท่าไรเลยหน้าตาสู้เรายังไม่ได้เลย เอาละอย่าเพิ่งคุยกันนักเรียน คิมหันเธอไปนั่งหลังวารุตาก็แล้วกัน
ตั้งใจเรียนกันหน่อยนะจ๊ะ โทรศัพท์น่ะเก็บลงไปก่อน ไม่งั้นอาจารย์จะริบนะ ว่าไงจ๊ะ แม่สาวดวงกินคู่ ใครที่มาจีบหล่อนเนี่ยซวยกันทุกคนเลยเนาะ
อะไรกันเนี่ย ไอ้พวกสังคมการบูลลี่นี่ มันเป็นแฟชั่นหรือไงกันน่ะ เจอทุกที่เลยแฮะ ที่โรงเรียนเก่าก็เจอ ที่นี่ยังไม่วายอีก
เต้นดีๆล่ะแก อย่าวนมาชนฉันล่ะ อุ๊ยตายหล่อนใครอยากจะเข้าไปใกล้หล่อนกันเยอะ
สนามนี่มันจะกว้างไปถึงไหนเนี่ย ต้องวิ่งสักกี่รอบกัน มากินกินกินหิวข้าวจะแย่แล้ว คิมหันมีนายเพิ่มมาในกลุ่มเราก็ดีเหมือนกันแหละ กลุ่มของเราเนี่ยจะได้เป็นกลุ่มสามหนุ่มหล่อ
ยายวา เธอไม่ทานอะไรสักหน่อยเหรอจ๊ะ นี่เที่ยงแล้วนะ ฉันกลุ้มใจเรื่องนั้นนะจ๊ะ เธอว่าฉันเป็นสาเหตุที่ทำให้ทุกๆคนที่เข้ามาจีบฉันน่ะต้องดวงซวยอย่างที่เบลล่าเขาพูดหรือเปล่า
นี่วารุตา เธออย่าไปใส่ใจคำพูดของพวกกลุ่มยายเบลล่าเลย พิพัฒน์ฉันขอถามอะไรนายหน่อยสิ ว่ามาเลยคิมหัน ทำไมยายคนที่ชื่อวารุตาอะไรนั่นน่ะ ถึงโดนผู้หญิงพวกนั้นบูลลี่แบบนั้นล่ะ อ๋อ นายคงหมายถึงทำไมเบลล่าน่ะเขาถึงตั้งแง่กับวารุตาแบบนั้นใช่ไหมล่ะ ก็เรื่องมันเกิดขึ้นจากว่า ใครก็ตามที่เข้าไปจีบวารุตาน่ะ ก็จะเจอเรื่องแย่ๆเรื่องซวยๆตลอด ไม่ว่าจะเป็นเจ็บป่วยอุบัติเหตุ คนล่าสุดนี่รถโรงพยาบาลมารับถึงบ้านเลยล่ะ ก็นั่นแหละเรื่องมันเป็นอย่างนั้นล่ะ วารุตาก็น่ารักอยู่หรอก แต่ฉันว่านายอย่าเข้าไปจีบหล่อนดีกว่า เฮ้ยพิพัฒน์นี่มันยุคไหนแล้วไอ้เรื่องดวงกินแฟนเนี่ยมันยังมีอยู่อีกเหรอ เธอหน้าคิมหันเชื่อพิพัฒน์มันพูดเถอะ เฮ้ยยังไม่อยากกลับบ้านแฮะในที่สุดฉันก็หาที่สิงสถิตดีๆได้แล้ว อ้าวแล้วข้างล่างนั่นมันยายวารุตาที่เรียนห้องเดียวกับเรานี่หว่า
หนูได้ยินมาว่าต้นไม้ต้นนี้มีเทพสิงสถิตอยู่ ข้าแต่ท่านเทพเจ้าคะ ได้โปรดช่วยหนูด้วยเถิด หนูไม่รู้ว่าหนูไปทำเวรกรรมอะไรมา ผู้ชายทุกคนที่เข้ามาจีบหนู ถึงได้เจอแต่เรื่องแย่ๆกันหมดแบบนี้ หนูควรจะทำอย่างไรดีเจ้าคะ
<laughs> ยายนี่ตลกดีแฮะ อย่างนี้ฉันต้องเล่นด้วยสักหน่อย
วอนท่านเทพได้โปรดดลจิตดลใจหนูด้วยเจ้าค่ะ ขอให้หนู แก้ดวงครั้งนี้ได้เถิดนะเจ้าค่ะ
ข้าได้ยินคำขอของเจ้าแล้ววารุตา ข้าจะช่วยเจ้าเอง
ต้นไม้ต้นนี้มีท่านเทพสิงสถิตอยู่จริงๆด้วย หนูขอร้องละเจ้าค่ะ ได้โปรดช่วยหนูด้วยเถิด หนูรู้สึกผิดทุกครั้งเลย ที่มีใครต้องเป็นอะไรเพราะหนู
ยายนี่ถ้าจะบ้องเชื่อง่ายขนาดนี้เชียว
ถ้าท่านเทพทำได้ หนูสัญญาเจ้าค่ะ ว่าจะนำไก่ตัวใหญ่มาถวายเลย
ได้เราจะช่วยเจ้า อย่าลืมสัญญาล่ะ
อุ๊ย นีน่า นั่นมันยายวารุตานี่นา เรามาทำอะไรสนุกสนุกแกล้งมันกันดีกว่าไหม ก็เอาสิเบลล่า ไปกันเถอะจโย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆเธอล้มลงไปอย่างนั้นล่ะยายวา
ข้างบนเสียงเอะอะอะไรกันน่ะ อ้าว วารุตา เธอเป็นอะไรไปน่ะ
ช่างถามมาได้นายนักเรียนใหม่ก็เห็นอยู่ว่าเพื่อนฉันหกล้ม
เป็นอะไรมากหรือเปล่านะเธอน่ะ
นายไม่ต้องอุ้มฉันก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้ มันเป็น skill พระเอก
เบลล่าเธอดูสิเขาอุ้มกันเลยอะ
ทีนี้จะบอกฉันได้หรือยัง ว่าเธอล้มลงไปได้ยังไง
มันเหมือนกับว่าจะมีน้ำหรือน้ำมันอะไรสักอย่างอยู่ที่ขั้นบันไดนะจ๊ะ
ให้ตายแบบเนี้ยมีคนแกล้งเธอแล้วไม่รู้ตัวเหรอ จริงด้วยยายวา ฉันก็เห็นด้วยกับหมอนี่นะ เธอเล่นได้ดีนี่ ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอมีความสามารถแบบนี้น่ะ
นายคิมหัน นายมายืนดูฉันตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย
โถ่เอ้ยนานแล้วเยบอง ไม่รู้ตัวเลยหรือไง
ฉันว่านายอย่ามาตีสนิทกับฉันจะดีกว่านะ ไม่อย่างนั้นน่ะ นายอาจจะซวยเหมือนคนอื่นๆก็ได้อะ เรื่องเมื่อวานน่ะ ฉันขอบคุณมาก
เรื่องนั้นมันขึ้นอยู่กับฉันตัดสินใจมากกว่า เธอไม่ต้องพูดหรอก ฉันชอบคาบคอมพิวเตอร์มากที่สุดแล้ว มันเย็นสบายดี ได้เรียนในห้องแอร์ คาบศิลปะ เราจะวาดตัวอะไรกันดีล่ะนี่ โอ้โห ยกซดเลยหรือนั่น เฮ้ยคิมหัน ได้ข่าวมาว่า แกน่ะไปสนิทสนมกับยายวารุตาตั้งแต่เมื่อไหร่กันน่ะ ตั้งแต่เมื่อแกได้ยินมานี่แหละ เฮ้ยคุยกันก่อนคิมหัน แกไม่กลัวหรือไงวะ
ท่านเทพต้นไม้เจ้าคะ วันนี้หนูนำไก่ตัวนี้มาฝากก่อน ถือว่าเป็นสินน้ำใจเจ้าค่ะ
เฮ้อนี่เจ้าริอาจติดสินบนเทพเจ้างั้นหรือ
ไม่ใช่นะเจ้าค่ะ เพียงแต่ว่าหนูอยากจะมอบให้ท่านจริงๆเจ้าค่ะ
เอาละเอาละในฐานะที่เจ้าผ่านเรื่องแย่ๆมาข้าจะช่วยคลายความเครียดให้ก็แล้วกันข้าจะเล่านิทานให้ฟัง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าอันแสนสงบสุข ได้มียูนิฟโออิชิ อิชิตัน ลิปตัน อาศัยอยู่ร่วมกัน ที่กล่าวมาเขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์ข้าแต่อย่างใด
นั่นมันนิทานอะไรของท่านกันเจ้าค่ะท่านเทพเจ้า
โถโถโถเจ้าไม่รู้หรือไร ที่ข้าเล่าไปน่ะ มันคือนิทานชาดก ข้าหวังว่าเจ้าคงจะ get กับมุกนี้นะ
แบบนี้ก็ได้ด้วยหรือนี่ แต่ชาดกจริงๆเจ้าค่ะ ชามากันเยอะเลย แหมแซนด์วิชเจ้านี้อร่อยจริงๆเลยนะวารุตา ใช่แล้วจ้ะโยธกา เธอก็กินเยอะๆนะ
นี่ไอ้คุณคิมหันครับ คิดยังไงเนี่ยมากินข้าวบนดาดฟ้าแบบนี้เนี่ย คนมีแผนสูงอย่างฉันน่ะมันก็ต้องขึ้นมาที่สูงๆแบบนี้ล่ะ แกพูดอะไรของแกวะ ฉันไม่เห็นจะเก็ตเลยอะโธ่นิวัฒน์ฉันก็พูดอะไรแปลกๆของฉันอย่างนี้อยู่ตลอดน่ะ แกยังไม่ชินอีกหรือไง อ้าว แล้วนั่นแกจะไปไหนวะอยู่ๆก็ลุกพรวดพราดวิ่งไป ก็ซวยแล้วล่ะสิ ฉันลืมกระเป๋าตังค์ไว้ในล็อกเกอร์ พวกนั้นลงไปข้างล่างแล้ว เราได้โอกาสแล้วล่ะ เราต้องรีบดำเนินการตามแผนเหมือนกับที่พวกเราทำที่ผ่านๆมา อ้าว ไอ้คุณคิมหัน ไหนแกบอกว่าลืมกระเป๋าตังค์ไว้ในล็อกเกอร์ไง ไงพอลงมาจากดาดฟ้าแล้ว แกมายืนชิวอย่างนี้ล่ะ พวกแกน่ะไม่รู้อะไร ฉันน่ะจะจับคนทำผิดให้ได้คาหนังคาเขา ขอความร่วมมือพวกแกช่วยเล่นตามบทหน่อยก็แล้วกัน อ้าวนั่น คิมหัน เธอเป็นอะไรไปน่ะ ไม่สบายหรือไง ใช่ครับ อาจารย์ ตอนนี้ผมรู้สึกปวดท้องมากเลยครับ ไม่รู้เป็นอะไร พวกเธอสองคนก็ดูเพื่อนเธอเอาไว้นะ ถ้าเกิดว่าเขาอาการไม่ดี ก็มาบอกอาจารย์ ได้ครับ
เป็นไปตามแผนเหมือนทุกครั้งเลย ทีนี้แหละยายนั่นน่ะ ก็จะโดนทุกคนถล่มว่าเป็นตัวซวย พอผู้ชายคนไหนอยู่ใกล้ก็ซวยเหมือนทุกๆครั้งนั่นแหละ ว่ายังไงจ๊ะวารุตา เธอรู้สึกยังไงบ้างอะที่เป็นต้นเหตุทำให้คิมหันเขาป่วยแบบนั้นน่ะ หยุดไปเลยนะยายเบลล่า เธอพูดอะไรของเธอ เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับหล่อนนะโยธกา ฉันพูดกับวารุตา ยายวา เดี๋ยวก่อน รอฉันด้วย ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้อีกแล้วอะโย ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยอะแต่ทำไมทุกๆคนถึงบูลลี่ว่าเป็นความผิดของฉันน่ะ
ใจเย็นๆก่อน มีแต่พวกหูเบาเท่านั้นแหละที่เชื่อยายเบลล่าน่ะ นี่ ไอ้คุณคิมหัน แกหายป่วยการเมืองของแกแล้วหรือไง ถึงได้ออกมาเดินอย่างเงี้ย ก็แน่สิว่าเพื่อน ได้เวลาพระเอกแล้ว ว่าแต่แกมาทำอะไรที่ห้องประชาสัมพันธ์วะ อยากจะเป็นดีเจหรือไงอ่ะ ทุกๆคนครับ ขณะนี้ผมมีบางอย่างที่อยากจะเปิดให้กับทุกๆคนได้ฟัง ไม่คิดว่ามันจะง่ายแบบนี้เลยนะ เบลล่า รีบๆเอาสลอดใส่ในกล่องข้าวของในนั่นเลย เออ ก็ทำอยู่นี่ไง ที่แท้ เรื่องดวงกินคู่ของเธอเนี่ย ก็มีสาเหตุมาจากยายเบลล่านี่เองที่เป็นคนทำ นายคิมหัน นายร้ายกาจมากเลยนะ ที่เอาเสียงของฉันไปประจานแบบนั้นน่ะ ช่วยไม่ได้ก็พวกเธอทำผิด แล้วพวกเธอก็โง่เองที่ไม่รู้ว่าฉันแอบเอาโทรศัพท์บันทึกเสียงวางไว้น่ะ
เบลล่า นีน่า พวกเราไม่คิดเลยอะว่าเธอจะเป็นคนแบบเนี้ยทำไมถึงไปแกล้งวารุตาเขาแบบนั้นน่ะ ก็ฉันหมั่นไส้มันน่ะ ที่แฟนของฉันเขาทิ้งฉันน่ะ ก็มีสาเหตุมาจากมันนี่แหละ
หยุดพูดแล้วไปที่ห้องพักครูซะ จะบอกให้นะ ถ้าฉันเป็นแฟนเธอ แล้วเธอยังไม่แก้นิสัยของเธอแบบเนี้ย ฉันก็ทิ้งเธอเหมือนกันล่ะ
นายคิมหัน ฝากไว้ก่อนเถอะ
ได้ แล้วรีบมาเอาคืนด้วยล่ะ
เอ๊ะ ข้อความของใครเข้ามากันนะ บอกว่าจะยืนรออยู่หน้าโรงเรียนอย่างนั้นหรอ ใครกัน เป็นนายเองเหรอ นายคิมหัน ไปเอาเบอร์ฉันมาจากไหนเนี่ย
ก็แค่ถามเพื่อนเธอง่ายๆเอง
แล้วนี่จะพาฉันไปไหนอะ
ก็ไปเดทกันไง เดี๋ยวนะ ฉันตกลงว่าจะเดทกับนายตอนไหนกัน ก็เธอติดสินบนกับเทพเจ้าที่ต้นไม้เอาไว้ว่าจะเอาไก่มาให้ แต่ว่าเทพเจ้าน่ะ ไม่พึงใจในไก่แล้วล่ะ แต่อยากจะให้เธอไปเดทด้วยแทน
อย่าบอกนะ ว่านายคือเทพเจ้าที่ต้นไม้นั่นน่ะ หน่อยแน่ นายร้ายกาจมากเลยนะ นายคิมหัน นายกล้าหลอกฉันงั้นเหรอ
โห กว่าจะรู้นะยายบ้องเอ้ย
เอาเถอะ แต่ฉันก็ขอขอบคุณนะ ที่นายพยายามหาทางช่วยเหลือฉัน
ไป เราไปนั่งรถไฟเหาะกันดีกว่า
เดี๋ยวสิ มันน่ากลัวออก
เหินหน้าเหินหน้ามาเดทกับฉันทั้งทีอะมันก็ต้องมีอะไรที่น่าจดจำ
ให้ตายเหอะนายคิมหัน นี่ถ้าฉันกินยาลืมเขย่าขวดนี่ ฉันคงไม่ต้องลุกขึ้นเต้นแล้วละมั้งเนี่ย
ใครเป็นคนบอกเธอกันว่าถ้ากินยาลืมเขย่าขวดให้ลุกขึ้นเต้นน่ะยายบ้องเอ้ย
เฮ้ย นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว แต่เอาเถอะ มันก็สนุกดีนะ ใช่ไหมล่ะ งั้นตั้งแต่วันนี้ไป เราเป็นแฟนกัน ใครบอกว่าจะเป็นแฟนกับนายกัน ไหนๆไอ้เรื่องดวงกินแฟนกินคู่ของเธอก็ไม่ใช่ความจริงแล้ว เราก็คบกันได้แล้วไง ค่ะ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องนี้เป็นแนวรักในโรงเรียน romantic comedy ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ ฝากกดและกดกระดิ่งให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกัน วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายนะคะ